พักผ่อนตามอัธยาศัย
สวัสดีค่ะอยู่กับเต้ยเต้ยออนเซลนะคะ
ดูแลขยายที่เมื่อวานที่เห็นถ่ายรูปลงโต๊ะเนี้ย โต๊ะนี้
ความเป็นระเบียบ
ส่วนมาก อันดับต้นๆที่เอาของไปกินก็คือ อีโด ชอบของไปวางไว้ตอนนั้นเยอะแยะ แล้วไม่เก็บ ใช่ไหมไหนอยู่ไหน
แต่ละคนแต่ละคน
เออ เอา ไม่อ่ะ คอยซ่อมยัง มีนี่นะต้องมีคนลุกขึ้นมาด้วย พี่พวกมึงบอกเคยบอกเวลาเขาไปเขาส่งน่ะนะ มันต้องมีเลย แต่พี่โต้งก็ทำถูกอุ้ยเป็นพญานาค เก็บสัมภาระของตัวเองเก็บขยะ มาม่า2ห่อนะคะ แล้วก็ขนมด้วย จากพี่เอมม่าสวีเดนค่ะ
พี่เอมมาสวีเด
พี่เอมม่า สวีเดน
นนะคะ วันนี้แจกขนมกับน้องๆนะคะ ทีมแดน ภูไทยแดน
ดูแลขยายไปพรุ่งนี้เวน บ้าน1บ้าน2บ้าน3บ้าน7บ้าน8บ้าน9นะคะพรุ่งนี้เวน1 2 3 7 8 9
แต่ละคนนะคะ นี
อุ้ยโทรศัพท์
่ ได้แล้ว โอ้ ถ่ายรูป ถ่ายรูป หัวบ่สวยวะสัน แต่ละคนนะคะ
ตอนแรกแกบอกว่าให้ซื้อไข่ให้ด้วย ก็เลยงบไม่พอก็เลยไม่เอา
<laughs> ไอ้มัน
กลัวผิดไข่อ้อก็เลยไม่ให้กล้าให้พวกเธอกล้ากินไข่
นี่ พระเอกของเรา รสต้มยำกุ้ง เดี๋ยวไข่เราหาเอง เดี๋ยวไข่เราหาเอง เดินกลับ เอา
ได้ไทยน้ำเนซ่า
ต้องหาภาพหน้าปก เธอทุกคนทุกคน
ลูกน้ำอย่าไปแย่งของเขากินล่ะได้ของตัวเองแล้ว
พี่หนุ่ย พี่หนุ่ย
พี่คอนวอยมาเอาได้นะคะส่งตัวแทนมาเอาได้พี่คอนวอย
อะไรก็ ใครเป็นบักเดียวก็ มีบอเดียว ไข่เจียวเป็นบักเดียวบ่
เดียวได้เลย
หาแววเจอยัง
อันนี้ครับแอลครับ
เอออ๋อเคนกับเดียวแววอยู่ข้างหน้า
อันบักเคนนะบักเคน
แต่ละคน อันนี้เด้เป็นยังในค่ายอ้อ
เป็นแหววเพราะว่าเฮาอ่ะ
เป็นแวว
ยามเฮาร้องเพลงเราเสียงเฮาไหลนี่แสดงว่าเฮา cover เป็นแอลเออเป็นเออ
โอ้ เป็นแวว
แม่นบ่เป็นแอลแม่นบ่
แวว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 
เออเป็นแหวว โอ้
บอแมนเพลงอะไรอ่ะเพลงอ่ะ
เพลงอย่างอ่ะ
หงทองอ่ะที่ว่าในเรื่องนะ
องค์ไม่เคยรักใคร
อ๋อต้องให้มันเพี้ยนๆจังหน่อยมันล่ะ เสียงเออ
เฮ้ยเรามาได้
<laughs> เอาดิเป็นอย่างนี้ในหนังคายอ่อนนี่เป็นอย่างนี้ เอานี่เขาอยากเป็นแหววเป็นเดี่ยวเป็นเคนแล้ว พี่เปเปอร์สิเป็นอย่างในหนังคายอ่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะตอบคำถามแล้วนะคะขอบคุณสำหรับคำถาม
เหลือใครยังไม่ได้มาค่ะเหลือใครยังไม่ได้มาจ้า
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะถ่ายคลิปคุยกินนะคะคู่นี้ก็ผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆ
วันปฐมนิเทศได้ไอศครีม2ถังแต่ไม่รู้ว่าฝนตกวันนั้นเราจะกินไอศครีมกันหรือเปล่า
โอ้
ได้ไอศครีม2ถัง
วันปฐมนิเทศวันที่ 31 นี้นะค่ะจากพี่เอมม่า
11 ใช
สวีเดนถูกไหมคะพี่เอมม่าสวีเดนนะคะ
ใช่
มีคนในจังหวัด7 คน
14
นี่นะคะพี่ทีมเบื้องหลัง
พี่น้อยพี่เติมอยู่ไหนอ่ะมาเอาเด้อ
น้องอาร์มมาเผื่อด้วยหน่อย อาร์มมาเผื่อด้วยหน่อย นี่ให้น้องอาร์มเผื่อ3คน
<laughs> ไม่พอไม่เป็นไรพี่นะ พี่เติมเอาไป ไม่เป็นไรหรอกพี่ปรุงมาม่าไม่พอไม่เป็นไรหรอกกินด้วยกันก็ได้
นี่
ขนมเอาไปเลยก็ได้นะ
ขนมอะไรก็พอ
สวัสดีนะคะ
แอดมินต้าจองแต่หมดแล้วนะแอดมินต้า
ตาหมดแล้วมั้งตาน่าจะ เหมาคนเดียว โอ้ฝั่งนี้ได้แล้วก็ชิมเลย กินเลย พอดีได้หาเดี๋ยวยังไม่ได้ถามอะไรแพนกล้องไปเลย อะอย่างอ่ะเอออะอย่างอ่ะ
แม่ของยังไงอ่ะของ
อะอย่างอ่ะ <laughs> รอเลย กินเราบอกคือว่าแสบ
อร่อยมากค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
อะไรบ้าง <laughs> ขอบคุณหน่อยขอบคุณพี่เอมม่าหน่อยแล้ว
ขอบคุณนะคะพี่อะไรนะพี่เอ็มมา
พี่เอมม่าสวีเดน
สวีเดน
ภาษาอังกฤษเดี๋ยวเราก็สายแบบว่าแอฟริกาใต้เลยเราก็ต้องแบบว่าได้เออ
thank you yeah
พี่น้องแขไข รัศมีแขเอาแขไข
yeah
ยะ <laughs> ฉันละประทับใจ แต่ละคน นี่นะคะบอสก็แวะมานะ อันนี้ นี่บอสก็มารับใช่ไหมคะบอสก็มาใช่ไหมคะขอเจ
แดน
แต่ว่าต้องเป็นแดนเซอร์ต้องเต้นให้ดูก่อนนะคะก่อนรับของ
กลัวมันไม่ถูกจังหวะสิ ปีที่แล้วยังเต้นอยู่เลย เต้นนิดเดียวแล้วก็ไม่เต้น
นี่
โอ้โหเป็นยัง
เขาบอกเอา
เขา
เขาบอกกินขนมปี๊บ
ฟังทำงาน
อยู่มีเหลือพี่บ้านชุดอยู่
เป็น10
นี่นะคะ ก็ยังเหลือนะคะ แล้วก็มีน้องๆคนไหนเหลือก็มาเอานะคะ มารับเอาไปกินกัน บรรยากาศอร่อยไหมอ่ะชิมกันเลย
อร่อยมากนะครับมีบักนัด
นี่บักนัดบอ โอ้มากินบักนัด นี่นะทุกคน เป็นขนมปิ๊บนะคะ กิน แอบซ้อมเหนื่อยๆก็กินก็อร่อยตอนเช้าๆอย่างเงี้ยตื่นมากินกับกาแฟ
ตอนนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงคุณพ่อมากเลยอยากให้ดูคุณพ่อว่าล้ม
อยู่ไหน
อ๋อเพิ่งรู้นะนี่ว่าเราอยู่บ่เห็นเล่ามือเนี่ย
แกนั่งให้เขานวดให้อยู่เนี่ย ฮะ
เอ็นคอเปี้ยง
เขาเปี้ยง เอ็นเขาเปี้ยง
พอมืนลมฝนตกนะคะมือนี่ฝนตกเบิดมือนี่เราก็เลยมืนขี้ไค
ดูหมาน้อยหรือยัง เป็นไง
ขาหัก มันให้มันนอนหาบอให้มันนอนอยู่นั่นล่ะ มีคน เบาะหมาหายคือเอาเบาะหมาไปใส่ มันจะเป็นที่นอนหมาใช่ไหมแล้วจะมีเบาะ แล้วเบาะหายไป ที่น้ำตา ใครขโมยเบาะหมา
เซฮันน่ะมา ขอหัวใจหน่อย เอ๊ะอึบอึบ <laughs> ประทับใจ <laughs> ไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ